พี่น้อง ซื้อไปใช้ บ่แม่นซื้อไปซ่อม กรณีที่พี่น้องซื้อรถไปซ่อม มันก็ต้องมีนะครับหนึ่ง กรณีที่รถที่มันขายถูก ถ้าขายถูกเขาคือขายตามสภาพ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน แต่ว่าระวังมิจฉาชีพเนี่ยแหละเห็นถึกๆแล้วฟ้าวโอนมาจำมาจำบ่ต้องไปโอนเด้อพี่น้อง ถ้ามันถืกเกินจริงแล้วนะ มันบ่มีเกินจริงไปกว่านั้น ถ้าเขาขายอยู่4 5 หมื่น6 หมื่น7 หมื่น8 หมื่นหรือแสนต้นๆนะครับ ให้คิดสันนิษฐานว่าเป็นพี่มิจฉาชีพเฮาเองนะครับ ป้องกันโดยไม่ต้องโอนเงินจอง ไม่ต้องโอนเงินมัดจำจะถูกอยากได้ไปเบิ่งเอา นะครับคันของถูกต้องไปเบิ่งเอา แต่คันของบ่ได้ถูกบ่ได้นี่มีตัวตนจริงมาที่ร้านเฮาธนยศ รุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้เฮาทำความสะอาดให้กับลูกค้ามีอย่างแน่ที่ได้หนึ่งคันนี้199,000ได้ล้อยางใหม่สี่เส้น ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายรับประกันเครื่องยนต์10,000กิโลหรือ 3 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน พี่น้องบ่ต้อง สบายใจได้ แม้แต่ภายในพี่น้อง แม้แต่ภายในเฮากับเปิดรื้อทำความสะอาดให้เบิ่งก่อนเลยนะครับ รื้อทำความสะอาดให้เบิ่งบ่ลูกค้าบ่สามารถเบิ่งได้ถ้าว่าลูกค้าบ่ไปรื้อพรมเบิ่งแต่เฮาเปิดให้เบิ่งให้เห็นได้กันให้เห็นได้นะครับว่าภายในเนี่ยมันเป็นแบบใดนะครับ ลักษณะแบบใด ทำความสะอาดคันนี้สีตนโตตนได้เดิมมากนะครับ เดี๋ยวเฮารอตรวจสอบล่างช่วงล่างแล้วก็ ทำความสะอาด พื้นแม็กไลเนอร์นะครับ ตอนนี้กำลังเอาแม็กไลเนอร์ออกนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญการทำงานมากับผมมาก็ เป็น10กว่าปีแล้วนะครับ จนลูกสิใหญ่แลนได้แล้วครับ ยังเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเอาออกบ่ได้ครับน็อต ต่อไปต้องเอาน้ำยา โซแนกมาฉีดก่อนเด้อมันยังคายออกช่วง
ครับผม
นะครับ แล้วเราที่เนี่ยรถเข้ามาเขาก็ต้องมาขัดสีนะครับ พี่น้องขัดศอกขัดสีให้เช็คเบิ้งให้ช่วงหลอกช่วงล่าง อย่างเช่นลูกค้ามาดูรถแล้วคันนี้เราแกบอกว่าพ่นสีให้หน่อยนะครับเราพ่นกันสนิมให้ไว้นะครับโปรยๆให้แบบงามๆให้เหมือนงามๆที่เอาไปใส่ในทนทานคันนี้กระจกเดิมหน้าตาเดิมนะครับ มีรอยบีบบุบลักยิ้มแบบนี้นะ รอยบุบหลักยิ้มแบบนี้นะครับ เอาไปใส่พี่น้องบ่ผมว่าบ่ต้องเฮ็ดสี ถ้าเฮ็ดสีแล้วมันจะบ่สวยมา ภายในรถคันนี้ถามว่าตอบโจทย์บ่นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านก็ ผมบอกเลยว่าคันนี้หน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับ แบบเอาแบบสวยๆเดี๋ยวเราไปต่อเครื่องเสียงให้นะครับ เพราะว่าเครื่องเสียงที่ ใช้ได้ไม่ได้เราไม่รู้นะครับ ตอนนี้เขาต้องตรวจสอบหลาย ๆ อย่างครับพี่น้องมันเลยบ่แล้วง่ายนะครับ มันก็เลยเป็นการอาจสิแล้วง่ายบ่ง่ายเขาบ่รู้แหละว่าง่าย เลยต้องตรวจสอบให้ดีที่สุดนะครับ มาดูทีนี้ ภายในห้องเครื่องยนต์เราก็จะถอดฝาครอบนี่ล้างทำความสะอาดให้เบิดสุอยางเช็คระบบทุกอย่างนะครับ แม้แต่น้ำยาหล่อเย็นเป่ากรองน้ำมัน power น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายรับรองว่าเปลี่ยนให้แน่นอนนะครับ พี่น้องเอาไปใส่ยาวๆนะครับสำหรับคนนี้หน้าตาเดิมเราดูได้ยังไงนะครับ มาดูหน้าตาเดิมนะครับ ตัวคานมันจะมี L R นะครับซ้ายขวานะครับ แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจดูด้านข้างแล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับไม่มีการถอดทำสีแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักนะครับ ก็คือว่ายังไง การทำสีเนี่ยมันก็ต้องได้ถอดทำสีเพื่อจะได้เห็นความสวยงามของรถแต่ละคันนะถ้าเขาพ่นใส่ฝากระโปรงเลย ช่างสีก็จะบ่ค่อยชอบเพราะว่าหนึ่งมันทำยากนะครับทำได้บ่ดำได้แต่มันก็จะบ่งามนะครับเขาก็เลยต้องการถอดออกมาเพื่อจะแขวนแล้วก็พ่นแล้วค่อยประกอบใหม่มันก็เลยมีรอยขันน็อตตรงนี้นะครับนี่แหละคือสาเหตุเป็นอย่างเขาจึง คือต้องถอดฝาสองถอดฝาเพื่อจะยกเครื่องออกมาซ่อมเครื่องอันนี้ก็ให้สำคัญน็อตแท่นเครื่องต้องไม่มีรอยขยับนะครับเขาก็ต้องเบิ้งตามถามว่ารถคันนี้เครื่องดีบ่ดีนะครับผมเบิ้งโดยรวมนะครับผมบอกว่าดีนะครับราคา 199,000 คุ้มไหมยางใหม่4เส้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรับประกันเครื่องยนต์ 10,000 กิโลหรือ3 เดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนลูกค้าจะได้แบบนี้ติดฟอกติดฟิล์มสภาพแบบนี้เอาไปใส่กันยาวๆครับพี่น้องซื้อไปใส่เด้อบ่แม่นซื้อไปซ่อม